บ้านเก่ากรีนอัษฎาพรเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่นอกจากจะสวยแล้ว ยังมากไปด้วยความสามารถอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับกรีนอัษฎาพรเพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่ากรีนนั้นเป็นนางเอกสาวที่มีความมุ่งมั่น และตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างมาก ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการมาแทบจะไม่เคยมีข่าวเสียหายต่างเป็นที่รักและเอ็นดูของผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน โดยกรีนนั้นเป็นนักแสดงที่มีความรับผิดชอบที่สูงมาก ไม่ว่าเธอจะได้รับมอบหมายงานอะไรมา ก็ทำออกมาได้อย่างเต็มที่ อย่างละครเรื่องกระเช้าสีดาที่เพิ่งจบไปกรีนก็ตีบทซับแตกกระจุยเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องของหัวใจนั้นก็อย่างที่แฟนคลับรู้กันดีว่าตอนนี้กรีนกำลังคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างธันวา ซึ่งคู่นี้ก็ศึกษาดูใจกันมานานหลายปีแล้วล่ะค่ะ มีโมเมนต์หวานๆออกมาตลอด และถ้าถามถึงเรื่องแต่งงานนั้น แฟนๆทั้งหลายคงจะอดใจรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กรีนกับธันวานั้นยังไม่มีแผนที่จะแต่งงานกัน ทั้งคู่ยังอยากจะสร้างความมั่นคงในชีวิตก่อน แล้วถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าตอนนี้กรีนนั้นเธอเป็นเสาหลักของบ้านที่ต้องดูแลคุณแม่ แถมยังเพิ่งส่งน้องสาวเรียนจบด้วย ที่สำคัญกรีนนั้นต้องใช้หนี้กว่า 50 ล้านบาท โดยเป็นหนี้ที่คุณพ่อนั้นทิ้งเอาไว้ก่อนจากไป แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านหลังเก่าของกรีนกันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้กรีนอาศัยอยู่ตั้งแต่ก่อนที่ตัวเองจะเข้าสู่วงการบันเทิงซะอีก แม้ภายหลังจะมีงานมีเงิน แต่กรีนก็ยังขออยู่บ้านเก่าหลังนี้ โดยบ้านเก่าของกรีนนั้น เป็นบ้านลักษณะ2ชั้นเป็นบ้านปูน แม้ว่าไม่ได้ใหญ่โต หรือว่าหรูหราอะไรมากนัก แต่ว่าเป็นบ้านที่ดูสวย แล้วดูอบอุ่นมากยังบอกไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้บรรยากาศรอบๆบ้านนั้นยังร่มรื่นมากๆอีกด้วย เพราะว่าบริเวณบ้านของกรีนนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ แถมยังมีสระบัวน้อยๆอีกด้วยล่ะค่ะ ถือว่าน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว น่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าตัวเองจะทำงานได้เงินเยอะ จะมีบ้านหลังใหญ่ให้แม่ แต่ก็ต้องหยุดความคิดนั้นก่อน เพื่อจะมาใช้หนี้ ซึ่งที่ผ่านมานั้นกรีนไม่เคยหวือหวาเลยใช้ชีวิตติดดินมาตลอด